นี่เราก็จะมารีวิวรีวิว TikTok TikTok
เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน
TikTok นะ TikTok นะครับ TikTok ก็ TikTok ของเราก็ไป ก็เข้าไปที่นี่เลยครับ แล้วก็ดูครับ แล้วก็ดู TikTok เลย ว่ามันคืออะไรครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเราทำแบบนี้ทำได้ปะ
ฆ่าฟันกันในหมู่บ้านของเขากันอีก
ทำ ไม่รู้
ได้อะ
แล้ว หลังจากที่พวกเขาพยายามหาหมองอยู่ไม่ที่เงียบสงบ
ตอนแรกแรกแต่ง สองเดือนผ่านไป
ฮัลโหล ผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหมคะ
คนนี้ก็ช่วย ช่วย
หนูมีเรื่องจะร้องเรียนนะคะ
คุณลุงคนนี้นะครับ คุณลุงคนนี้ก็
คือเป็นเรื่องของคุณลุงพอใจ
ไปดูใน TikTok พี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูนะครับ กรุณาดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ
เอามันย่อได้
ไหน
ไปไปไป
ข้างใน YouTube ของ TikTok นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ
นี่ของ TikTok ของผม
นี่คือ TikTok ของผมครับ TikTok ด้วยออนแท็บนะครับ แล้วก็ แล้วก็มาดูนะครับ
ฟังไว้นะทุกคน
อันนี้คลิปลุงตู่
สิ่งที่พ่อแม่อยากให้เป็น
สิ่งที่พ่อแม่อยากให้เป็นนะครับ อยากให้เป็นลุงตู่นะครับ อยากให้เป็นนายกนะครับ ผมจะเป็นพี่คาถาอะไรพี่ตู่แล้ว
สิ่งที่กูจะเป็น
ช่องคาถาว่องไวนะครับ คุณรู้ทุกอย่างในคอนเทปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ดูนะครับ ใครนะครับ ดูกันไว้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อุ๊ยมองไกลๆ
โหลดเกม Among Us ดิ
ไม่ค่อยชัดเลยค่ะ ขอดูใกล้ๆได้ปะคะ
เกมแบบไหน
เกม Among Us ไงพี่ปายก็โหลดมาเล่นดิ แล้วแบบพอเรา cast พอเราไป cast เกมใช่ไหมแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บพูดแล้วเราก็มาโหลดเกม
เกมเกม
Free Fire แป๊บนึงปิดกล้องก่อน โอ้ย
ไม่ฮะเราไม่ฮะเราจะเอ้ยดีๆ
กดกดกากบาท
โอ้ย
ไปยัง
เดี๋ยวเพิ่ง กระบาดแล้ว
โอเคนะครับ เรานะคะก็กำลังจะโหลดเกม
ถ้าพี่จะเล่นเกม
Among Us
หรือเปล่าวันนี้ทำไมพี่ต้องเป็นลมด้วย
อืม
ก็พี่อ่ะ
เพราะว่าปายจะได้แคสเกมอืม ไหนปะ อืม อืม
ก็เกมไหน
โหลดเกม Among Us อืม แล้วนะคะเราก็กำลังจะเข้าในเกม Among Us Among Us อะ
มันน่ากลัวไหม
Among
Among Us คือเกมอะไร
Among Us นี่คือเกมอันนี้นั่นเองที่เขานิยมกันมากในตอนนี้
แล้วน้องก็มาเล่นกับพี่นะ
อืม เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนเลย เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เสร็จ
อมองอัดเราเราถ้าเราจะตัดต่อน่ะ
เราข้ามไปตอนที่เสร็จเลยละกัน
ไปดูไปดูไปดู
ทุกคนตอนนี้มันก็ยังไม่เสร็จหนึ่งเช่นเคยอืม
เราก็ต้องรอรอนะ
อืม
ก็รอกันอยู่นะเก็บอมองอัดเนาะมันจะเป็นยังไงฮะถ้าเราทำอยู่อะ
แบบเดี๋ยวเราข้ามแบบไปรออีกคลิปหนึ่งก็ได้นะ
นี่ก็จะโหลดเร็ว
โหลดตึกตึกตึก
อมองอัดเหรอ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นที่ขนาดตอนเย็นน่ะก็เล่น
พี่ก็เล่น
พรุ่งนี้ช่องน้อยหนาก็จะมีหนูเข้าไปเล่นด้วย
นะคะ
ช่องน้อยหนาคิด
ขอให้มันมีช่อง YouTube ของพี่เปลี่ยน YouTube ของพี่ให้หน่อยได้ไหมเป็นก็อยากให้ผม
โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปชื่อคาถาละ
เปลี่ยนไปแล้วคือคาถาไหว
แป๊บแป๊บแป๊บ ให้เราจะปิดกล้อง
ค่ะไม่อยากคุณรู้ทุกอย่างของแสนแสบไปเป็น Channel Love you เหมือนเดิมไหมฮะไม่ใช่ Love you นะเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป็นเป็นไหน
อืม
คาถาไปแล้วมองอ่านนะเนี่ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไม่ใช่นี้
ช่องน้อยหนาก็ติดตามไปหายไปไหนละอันนี้คืออะไรปลายติดตามเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ติดตามดูเดี๋ยวเดี๋ยวกันนี่ไงก็จะเป็นร้านหมูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะ
โอเวอร์เปิดหรือเปล่า
วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับการรีวิวร้าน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 ใครนะ
โอเคโอเค
ร้านใครอ่ะร้านลุงเหรอนั่นแหละเอาแค่นี้แล้วก็เอาไปถ่ายดิ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ตัดต่อยังไงเอา
มันก็ไม่ได้ตัดต่อหรอกไปเพราะว่า
มันได้ยัง
อันนี้มันโอ้โหไปเล่นไพ่
เอาลง YouTube ยังไง
นี่ Among Us ได้แล้วนะคะ
เรามาเล่นเอามองอัดกัน
นี่แหละหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มาหนูชาร์จแบตไว้
ถ้าจัดไปไหน
นี่ถ้าเราจะเปิดกล้องเราก็จะเปิดตรงนี้กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดเห็นไหมกล้อง
รู้แล้ว
ข้างบนโอเคแล้วมันก็จะขึ้นหน้าปลายขึ้นมานะ
อืม อมองอัดอ่ะ
ปลายจะเอาชื่ออะไร
ชื่อคาถาว่องไว
แป๊บหนึ่งลบก่อนเราก็
ชื่อคาถาว่องไว
โอเคนะเราก็กำลังจะตั้งชื่อให้ปลายชื่อ
คาถาว่องไว
ไม่เอา
เขาชื่อคาถา
ไม่เอาพี่ปายชื่อน้อยหนาไหม ชื่อเนี้ย
ชื่อคาถาก็แล้วกัน
โอเค นี่พี่ปายได้ละแล้วก็เข้าไปนี้แล้วก็กดเข้าไปนี้
อืม ทำยังไง
อืม
พี่ก็จะเล่นเล่นยังไง
ก็กดกดจนกว่ามันเข้าเกมถ้าปายเป็นฆาตกรไปต้อง ไปต้องแอบนี่ปายเป็นฆาตกร ไปต้องฆ่าคนแบบลับๆห้ามให้คนรู้
ฆ่ายังไง
อย่าพึ่งไปถ้ามีคนเยอะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบถ้าแบบเนี้ยแปลว่าคนปกติแป๊บนึงค่ะกดเลยกดเลยแป๊บนึง
กดเลยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ๊ยมีคนมา
ฆ่ายังไงกดฆ่ายังไง
กดตรงกลางอะแหละ
นี่เหรอ
เออ พอไปวิ่งหนีวิ่งหนี
นิ่งหนีไปตรงไหน ไปนี่เหรอ
โอ๊ยจะศพ วิ่งมานี่ดิวิ่งมานี
เองงานเล่น่เดี๋ยวเราจะ
โอ้โหมันว่าเนาะ
มันมาแล้วยิงยิงยิง
มัน
เฮ้ย
ไม่ทันนะไป ไปมันเจอศพแล้ว
ใช่เหรอ
เออไปได้ไม่เป็นอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเล่นให้ดู จบคลิปเลยไหม
อืม
เราจะได้รู้ว่ามันคลิปยังไงบ๊ายบาย